กติกาไม่ได้ยากอะไรนะคะ กล่องหนึ่งเป็น verb อีกกล่องเป็น adverb นะคะ หยิบขึ้นมานะคะ verb ก็จะบอกคำกริยาต่างๆนะคะ adverb ก็จะเป็นการขยายความว่าเราทำกริยานั้นด้วยความอะไรหรืออย่างอะไร
เช่น
เช่น
ฉันขี้อย่างคล่องตัว
อย่าง เออขี้อย่างแข็งแรงอย่างเงี้ยเออเออก็ใบ้ให้อีกฝ่ายหนึ่งทาย
โอเค
นะคะไม่ได้ยากอะไรคนละหนึ่งนาทีนะคะ แข่งใครชนะใครแพ้ไม่เป็นไรถือว่ายังไงก็เสมอ
เงินก็ไม่ได้ไม่รู้แข่งมาทำไม
ฝึกฝนฝึกฝน
ก็ได้
อย่าเป็นคนโลภสิ อ่ะพร้อมนะเธอเธอได้เราเป็นคนใบ้ให้เธอก่อนนะ พร้อมนะคะหนึ่งนาที เริ่มค่ะ
ฮึบ ไรรำรำ
ครูหนูอยากกลับบ้าน ครูหนูอยากกลับบ้านแล้ว
รำเบื่อเบื่อรำอย่างเบื่อเบื่อ
เออถูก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  โอ๊ย
หลงหลง เซลฟี่
โอ๊ยโอ๊ย
เซลฟี่อย่างหวาดกลัว
โอ๊ยถูกถูกถูก
ไอ้
ไปพี่ไปเจ๋งวะ
เมาเมา
พี่เจ๋งเว้
เมา
ย ไม่ใช่ไป
ตบมือ ตบมือชื่นชม เมาอ้วก
กูทำอะไรอยู่เนี่ย
ตบมือ
เออ
ตบมืออย่างอย่างเมา
เออ
อ่ะ ง่วง เจ็บ เจ็บปวดเจ็บปวด
เออ
หาวอย่างเจ็บปวด
เอาถูก อ๋อ
เครียดอะ รู้ใช่ไหมมันน่าเกลียดอะ
รู้แต่ฉันไม่ใช่สายสวยอยู่แล้วทำไปได้หนึ่งสี่คำ
ฉันจะทำได้ไหม
หลังจากหมดมันก็กูว่าไม่มีผู้จัดคนไหนเอากูไปเล่นละครเลยนะจริงๆหนึ่งนาทีนะคะเราทายของปุ๊กกี้นะคะพร้อม ยิ้ม ยิ้มด้วยความเย่อหยิ่ง ยิ้มด้วยความตลดตอแหล ยิ้มด้วยความมั่นใจ <laughs> หัวเราะ หัวเราะเหมือนหมา อะไรวะ หัวเราะด้วยความลนลาน หัวเราะด้วยความเร่งรีบหัวเราะด้วยความ ว่องไวอะไร อุ้ยอะไรวะอะไรวะ เดินแบบ เดินแบบด้วยความร่าเริงเดินแบบด้วยความสดใส ชกมวย ชกมวยด้วยความหวาดกลัวด้วยความขยะแขยงชกมวยด้วยความรังเกียจชกมวย ทำไปได้หนึ่งสองสามสี่สี่เอาเท่ากันเย้
เฮ้